เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็น้อมใจของเรา มารวมหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ นั่นแหละเรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่หยุดใจของเรา เราจะต้องเอาความเห็นความจำความคิดความรู้นะ มารวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน หรือจำง่ายๆว่า มาทำความรู้สึกนึกคิดอยู่ที่ตรงนี้ มาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน มรรคผลนิพพานมีอยู่แล้วในตัวของพวกเรา ในตัวของกายมนุษย์นี่ทุกทุกคน ไม่ต้องไปแสวงหาที่อื่นอยู่ที่ตรงนี้แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็เริ่มต้นหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดที่ตรงนี้ ได้ท่านปลดปล่อยวาง คลายความผูกพัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของ ในภพในภูมิในเรื่องราวอะไรทั้งหมด ท่านปลดท่านปล่อยท่านวางหมดเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีสาระไม่มีแก่นสารอะไร ชีวิตต่างๆทุกระดับท่านก็เป็นมาหมดแล้ว เป็นมาเกือบทุกชนิด ก็เห็นว่า เป็นชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนชั้นล่าง ชั้นกลางหรือชั้นสูง คนชั้นล่างก็ทุกข์แบบคนชั้นล่าง ชั้นกลางก็ทุกข์แบบคนชั้นกลาง ชั้นสูงก็ทุกข์แบบคนชั้นสูง ท่านทุกข์ประจำ คือความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็ทุกข์จร เช่นจากการพลัดพรากจากของที่รัก หรือประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก หรือปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้นเป็นต้น นำมาถึงความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำบัน เป็นอย่างนี้ซ้ำๆซากๆในวัฏสงสาร ไม่มีอะไรใหม่ ภพใดชาติใดไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต สั่งสมบุญบารมีชีวิตก็สูงส่ง ภพใดชาติใดประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่สั่งสมบุญกุศลชีวิตก็ตกต่ำ บางชาติพลัดไปในอบายภูมิ เพราะชีวิตในสังสารวัฏ ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจ ไม่ว่าดีหรือชั่วล้วนมีผลทั้งสิ้น ท่านผ่านชีวิตเหล่านี้มานับไม่ถ้วนชาติ จนกระทั่งเบื่อหน่าย คลายความผูกพันความยึดมั่นถือมั่น ใจก็นิ่ง มาหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนก็ได้เข้าถึงธรรมดวงแรก มีดวงธรรมลอยขึ้นมา จากตรง จุดตัดของเส้นได้ทั้งสองนั้นลอยขึ้นมา ที่ฐานที่เจ็ด เป็นดวงธรรมใสๆ เหมือนกับเพชรใสๆอย่างนั้น กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ท่านก็หยุดใจนิ่งๆเฉยๆ เพราะใจก็ไม่ได้ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้น แม้ ดวงธรรมที่บังเกิดขึ้นที่ฐานที่เจ็ด ท่านก็เฉยๆกับธรรมดวงนี้ นิ่งเฉยๆว่าใจนิ่งเฉยๆในกลางดวงธรรม ธรรมตรงนี้ก็ขยายไป แล้วก็เห็นธรรมในธรรมผุดเกิดขึ้นมา เป็นชั้นๆกันเข้าไป ท่านก็ตามดูไปเรื่อยๆ ดูโดยปราศจากความยินดีร้าย เฉยๆนิ่งๆ แล้วก็เห็นกายในกาย ไปตามลำดับ เห็นกายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต ทั้งหยาบและละเอียด รวมทั้งหมด สิบแปดกายทั้งกายมนุษย์หยาบ ซ่อนกันอยู่ภายใน เป็นชั้นๆกันไป โดยกายที่ใหญ่กว่าจะซ้อนอยู่ในกายที่เล็กกว่า ที่ซ้อนกันได้เพราะว่า กายใหญ่กว่านั้นละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า จะซ้อนอยู่ในกลางกายที่หยาบกว่า บริสุทธิ์น้อยกว่า บริสุทธิ์ หรือไม่ไม่บริสุทธิ์เพราะกิเลส อาสวะเข้าไปบังคับเอาไว้ ไปหุ้มไปเคลือบไปเอิบอาบซึมซาบปนเป็น สวมซ้อนลอยไส้บังคับ เป็นชั้นๆกันไป แต่เจือจางไปตามลำดับ แล้วก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป แตกต่างกันไปตามความเจือจางของกิเลสอาสวะ ตั้งแต่อภิชฌาพยาบาท มิจฉาทิฏฐิ โลภะโทสะโมหะก็เรียกกันลงไปชั้นๆราคะโทสะโมหะ กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยวิชานุสัย สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงเป็นต้นก็เรียก เรียกชื่อกันไปตามลำดับ ของกิเลสที่เจือจางไป กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหัตผลหน้าตักยี่สิบวา สูงยี่สิบวาเป็นกายพระ เกศดอกบัวตูม ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เป็นกายที่ หลุดล่อนจากกิเลสอาสวะ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา กายธรรมอรหัตผลนั่นแหละ นั่นคือเป้าหมาย ของชีวิตที่เกิดมาก็เพื่อการนี้แหละ เมื่อถึงกายธรรมอรหัตผลแล้วก็หลุดล่อนจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ผังต่างๆที่เขาบังคับให้ติดอยู่ในภพสาม ในกามภพรูปภพอรูปภพ ให้ตกอยู่ในไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้ตกอยู่ในกฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำ ทางกายวาจาใจแล้วมีวิบาก ทำให้เวียนว่ายแต่เกิด ในภพทั้งสามนั้นก็หลุดล่อนไป ก็ เข้าถึงอายตนะนิพพาน แต่ยังมีชีวิตอยู่ก็เข้าสโอปาติเสสนิพพาน นิพพานที่ยังมีกายมนุษย์อยู่ เมื่อ กายหมดอายุไข ก็ถอดกายเป็นชั้นๆดับขันธปรินิพพาน ดับขันธ์ที่ยังเหลืออยู่ คือกายมนุษย์หยาบ เข้าสู่อายตนะนิพพานด้วย ธรรมกายอรหัตผล ถ้าเป็นพระสัพพัญญูพระเจ้าก็เข้าด้วย กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าตักโตใหญ่ขึ้นไปตามกำลังบารมีของท่าน เพราะนั้นที่เราจะมาปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ เป็นทางไปสู่มรรคผลนิพพานโดยแท้ ซึ่งมีอยู่ในตัวของเรา เดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนเนี่ยหยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ จะทำให้เราล่อนจากกิเลสอาสวะ แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ถอดกายออกเป็นชั้นๆเข้าไป เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นชั้นๆเข้าไป จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต ถึงกายธรรมไหนก็มีชื่อกันไปอย่างนั้น เพราะนั้นเบื้องต้นนี้เราก็จะต้องฝึกใจเนี่ยให้หยุดให้นิ่งให้ได้ ด้วยการประกอบบริกรรม สองอย่าง คือบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา บริกรรมนิมิตนั่นนะ ก็ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆคือการสร้างภาพขึ้นมาในใจว่าที่กลางท้อง ของเราเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ มีดวงธรรมใสๆมีดวงแก้วใสๆหรือมีองค์พระใสๆเนี่ยสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย เอาไว้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา แล้วก็เอาใจเนี่ยหยุดนิ่งๆคือนึกแค่เรื่องเดียว แต่ต้องนึกอย่างสบายเบิกบาน ไม่ใช่ไปเพ่งจนเคร่งเครียด เกิดอาการตึงที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อของร่างกาย ตั้งแต่กระบอกตาเป็นต้น เรานึกถึงภาพท่านอย่างสบาย ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน คือวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะเป็นต้นทางไปสู่ มรรคผลนิพพาน เส้นทางที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานภายใน แต่ว่าเราเริ่มต้นที่ภาพท่าน เพื่อที่จะได้เป็นหลัก ของใจ ให้ใจยึดเกาะ จะได้ไม่ไปคิดเรื่องอื่น เพราะเรื่องอื่นก็คิดมามากแล้ว แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงภาพท่าน เป็นอารมณ์ จะนึก องค์ที่หล่อเป็นทองคำ หรือองค์ที่ เราได้รับเป็นของขวัญไป บูชาอยู่บนโต๊ะหมู่บูชาของเรา จำภาพให้ติดตาติดใจทีเดียว อย่างสบาย คล้ายกับเรานึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคย เหมือนนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ในอากาศอย่างนั้นแหละ ให้ต่อเนื่องกันไป พร้อมกับประคองใจ โดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อยๆโดยไม่ใช้กำลัง เหมือนท่องบทสวดมนต์และบทเพลงที่เราคุ้นเคย ให้เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนโดยไม่ต้องใช้กำลัง ภาวนา ในใจเบาๆสม่ำเสมอ อย่าให้ช้าหรือเร็วนัก ประคองไปเรื่อยๆแต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง ใจก็จะต้องจับภาพ หลวงปู่ไว้ อย่างสบายต่อเนื่อง บางครั้งเผลอไปคิดเรื่องอื่นแวบไปมั่งก็ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็พอนึกได้ก็กลับมานึกกันใหม่ ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อ อยากจะหยุดนิ่งเฉยๆ ดูภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่เรื่อยไป ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจหยุดนิ่ง อยู่ที่หลวงปู่นิ่งใจ อย่างสบายประคองใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรดูเฉยๆและภาพท่านจะเปลี่ยนแปลงไป โตใหญ่ขึ้นบ้างเล็กบ้าง เปลี่ยนสีบ้าง เปลี่ยนวัสดุบ้าง เปลี่ยนไปเป็นภาพดวงแก้วบ้างเป็นองค์พระบ้าง จะเปลี่ยนเป็นภาพอะไรก็ตาม ก็ให้ดูภาพล่าสุดเรื่อยไป ดูไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูภาพล่าสุดที่เกิดขึ้น ภาพอะไรจะเกิดขึ้นที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางท้องของเรานั่นแหละ ล้วนแต่น่าดูน่าชมทั้งสิ้น ให้ดูไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคิดไปเปลี่ยนแปลงอะไร แม้เราจะเริ่มต้นจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ แต่พอดูไปกลายเป็นดวงแก้ว กลายเป็นองค์พระ ก็ให้ดูภาพล่าสุดที่เกิดขึ้น แม้ภาพล่าสุดเกิดขึ้นเป็นองค์พระ จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเราก็ดูไปเรื่อยๆก็ให้ดูยังยึดหลักวิชาว่า ให้ดูภาพล่าสุดต่อไป โดยไม่ต้องคิดอะไร เหมือนเราดูภาพยนตร์ที่เราไม่รู้เรื่อง ข้างหน้ามาก่อนเลย ว่ามันจะไปสิ้นสุดหรือจบลงตรงไหน หน้าที่ของเราคือ ดูต่อไป ด้วยใจที่สบายเบิกบาน และไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมีคำถามอะไรเกิดขึ้นมา ไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ แสวงหาคำตอบอะไร จากประสบการณ์หรือภาพนั้น นิ่งอย่างเดียว ยึดหลักวิชาว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่าตลอดเส้นทางที่ไปสู่มรรคผลนิพพานนั้น ทำได้เพียงประการเดียวคือหยุดอย่างเดียว จึงจะเป็นตัวสำเร็จ หยุดนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ จนกว่าเมื่อไรเราจะเข้าถึงกายธรรม ที่ละเอียดละเอียดเข้าไปเรื่อย ถึงตอนนั้นน่ะเราจะมีคำถามอะไรก็ค่อยไปว่ากันตอนนั้น เหมือนจุดเริ่มต้นเราเป็นนักเรียนอนุบาล ครูบาอาจารย์ท่านสอนอะไรเนี่ย อ่านหนังสือตั้งหากอไก่ขอไข่แล้วก็อ่านไป ไม่ต้องไปซักถามว่าทำไมต้องกอไก่ เป็นกอไผ่ได้ไหม หรือทำไมต้องขอไข่ เป็นขออย่างอื่นได้ไหม มันยังไม่ถึงเวลา ที่เราจะมีคำถามขึ้นมาในใจ เวลานี้เป็นเวลาแห่งการหยุดนิ่ง ที่เราจะฝึกฝนใจให้หยุดอยู่กับตัว เพราะเราห่างเหินจากการหยุดนิ่งมายาวนาน ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เรามีแต่ความไม่หยุด ที่เกิดจากความทะยานอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น จึงไม่พบความสุขที่แท้จริงไม่สมหวังในชีวิต ชีวิตก็แสวงหาและก็ดิ้นรนกันต่อไป จนหมดเวลาของชีวิตแล้วก็ละจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ คือการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ด้วยหลักวิชาดังกล่าวที่ได้ กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนั้น เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ที่เป็นมหากุศลอย่างยิ่ง เพราะว่าเราจะได้หล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยทองคำเท่าองค์จริงของท่าน เป็นองค์ที่สามของโลก ให้มนุษย์และเทวดาได้สักการะบูชา กราบไหว้ผู้มีคุณธรรม คุณวิเศษและมีพระคุณต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งก็จะเป็นทางมาแห่งบุญของเรา ไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือ ละโลกไปแล้วก็ตาม เมื่อมีจิตเลื่อมใสในองค์ท่าน บุญก็เกิดขึ้นเป็นอสงไขยอัปปมาณัง เพราะว่าท่านอยู่ใน ตำแหน่งแห่งโอแห่งทะเลบุญ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาหยุดใจให้นิ่งอยู่ภายใน โดยบริกรรมนิมิตและบริกรรมภาวนาดังกล่าว เช้านี้ อากาศกำลังสดชื่น กำลังสบายไม่ร้อนไม่อ้าวเกินไป เหมาะสมที่ลูกทุกคนจะได้ ปฏิบัติธรรม ได้เข้าถึงธรรมในตัว ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำตามหลักวิชา ที่หยุดเป็นตัวสำเร็จนี้ให้ดี ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ